สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะ โดยในวันนี้นะฮะเราอยู่กับคุณ JHTT นะครับผมเล่นเป็น zerg สีม่วงนะที่ฝั่งขวาบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาเป็น zerg เช่นกันนะ แต่ว่าเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรว่าสีเขียว ไม่แน่ใจว่าฝั่งภาษาไทยมันมีคำเรียกไหมนะ แต่ผมจะเรียกว่าสีเขียวแล้วกันนะ จริงๆมันเป็นสีแบบเขียวฟ้า เขียวอมฟ้า สี teal นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าสี teal นะ เขียวอมฟ้านะประมาณนี้ แต่ผมเรียกว่าสีเขียวเลยแล้วกันนะ มันออกเสียงง่ายดีนะ อ่ะ ชื่อว่าคุณยามูจิน CTL นะฮะ เล่นอยู่ใน map ที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาเกาหลีนะ ผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่ที่แน่เป็น map ที่เอาไว้เล่น จริงๆเป็น map ที่เอาไว้เล่น 4 คนนะฮะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้เล่นแบบ free for all หรือประเภททีมก็ได้นะ แต่ว่าเหมาะกับการเล่นประเภททีมมากกว่านะ ก็คือจุดเกิดอยู่ตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะ แน่ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งตรงนี้ฝั่งสี ม่วงก่อนลงมาแล้วนะฮะ ขยาย base 2ก่อนเลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะ เล่น hatch ก่อนนะฮะ แล้วก็เล่น hatch gas pool ได้ไหม อาจจะไม่ได้นะสำหรับทีม StarCraft 2 เอ้ย StarCraft ภาคแรกนะฮะ แต่ฝั่งสีเขียวนี่ยังไม่ขยายเลยนะ มีแต่ปั๊มตัวเก็บแร่ออกมาอยู่นะ โอเค มาตรงนี้ ลงเป็น โอ้ hatchery โอ้ ยังไงครับเนี่ย ทำไมไม่มาลง hatchery ตรงนี้ครับ จริงๆ ช่วงต้นเกมนี่คุณไม่ควรที่จะ เล่น double hatchery นะ ถ้าไม่งั้นนี่คือข้อเสียก็คือคุณจะไม่สามารถสร้าง unit ต่อสู้ขึ้นมาได้นะ และที่สำคัญคือ economy คุณจะตามหลังด้วยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมี production ตามมาก็ตามนะ เนี่ย spawning pool เพิ่งจะมานะ ในขณะที่ฝั่งสี ม่วงนี่เขาสร้างไปเกือบจะครึ่งทางแล้วนะฮะ ตรงนี้เอากด cancel ด้วยกด cancel ทำไมนะ น่าจะสร้างผิดมั้ง zerg egg อ๋อ สร้าง overlord อยู่ตรงนี้เป็น extractor นะฮะ สังเกต extractor นี่คือมันจะตัวใหญ่มากนะ เพราะว่ามันต้องครอบบ่อแก๊สทั้งบ่อนะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ base 2ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ส่วนฝั่งสีเขียวตอนนี้ก็ส่ง overlord ไป scout อยู่นะ ยังไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ แล้วต่างฝ่ายต่างแบบ ไม่มา scout ตรงนี้เลยนะฮะ คือเนี่ย คืออยู่ด้านบนด้วยกันทั้งคู่นะ แต่คิดว่าศัตรูน่าจะอยู่ด้านล่างนะ ฝั่งสีเขียวนี่ก็ส่งมาทางนี้ตัวหนึ่งนะตรงนี้นี่ก็เดินทางมาถึงแล้วไม่เจอ creep โอเค ชัดเจนนะฮะ อาจจะอยู่ตรงนี้ ฝั่งสีม่วงก็ส่งมาก็ไม่เจออีกนะฮะ แต่เห็น นี่ไง Overlord ตัวนี้น่าจะส่งมา scout ตรงนี้แหละ โอเค ตรงนี้มีการกด Zergling มาแล้วนะฮะ กว่าจะมาได้นะครับ hatchery อีกที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย Zergling ฝั่งสีม่วงมีอัปเกรด Metabolic Boost ด้วยนะฮะ เพิ่มความเร็วให้กับ Zergling นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะ อันนี้มันขยับไหมเนี่ยอ๋อขยับอยู่เนาะ นึกว่าบั๊กนะฮะ โอ้โห ปกติสิ่งก่อสร้างของ Zerg นี่มันจะต้องมีการขยับเขยื้อนที่มากกว่านี้นะ นึกว่ามันอยู่นิ่งนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมว่าเกมนี้เนี่ยมันน่าลุ้นตรงที่ใครจะเจอใครก่อนนั่นแหละฮะ ว่าไงครับ ฝั่งสีโอ้สีม่วงสีม่วงน่าจะเห็นแล้วนะเยอะเลยค้างโอเคกลับมาแล้ว ว่ายังไงครับตรงนี้สีเขียว โอ้ Zergling มีตีนเป็นผังผืดนะเหมือนตีนเป็ดเลยนะ โอเคแล้วตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีม่วงลงมาแล้วฮะมาเจอสีเขียวตรงนี้ลุมควันเรียบร้อยครับสีเขียวระเบิดระเบ้อนะ <laughs> ตรงนี้ ตัวเก็บแร่โอ้ไม่ใช่นะเป็น Zergling นะโอเคน่าจะเล่น Zergling rush ไม่น่าจะเรียก rush ได้ โอเคแต่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่าฝั่งสีโอ้ฝั่งสีเขียวแบบกด hold position ไปเลยนะฮะไม่วิ่งตามเลยนะ ตรงนี้ต้องรอให้สีม่วงไหลขึ้นมานะครับจังหวะนี้ อย่างเดือดแล้วกลายเป็นว่าฝั่งสีเขียวเอ้าอยู่ไหนครับโอเคมีมาเติมแล้วนะนึกว่าจะไม่มาเติม ถ้าไม่เติมเนี่ยก็ไม่ได้นะจังหวะนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่ายังไงเอาฝั่งสีม่วงถอยก่อนนะจังหวะนี้ แล้วถ้ามี Hydra นี่ก็น่าจะได้เปรียบเยอะอยู่นะสำหรับฝั่งสีม่วงนะเพราะว่า Hydra มันเป็น unit โจมตีระยะไกลไง ตรงนี้ Overlord จากตรงนี้กับตรงนี้โอเค น่าสนใจนะยังไงครับมาเพิ่มเติมแล้วมีการเอาโดรนมาด้วยเอามาทำไมครับโดรน อย่าบอกนะฮะว่าคุณจะเอามาสร้าง hatchery เอ้ย <laughs> ไม่หรอกมั้ง ยังไงฮะยังไง ฝั่งสีม่วงยังคงสู้ไม่ได้นะครับเพราะเราดูลิ้นพันกันอีกแล้ว ไม่มีคลิปไหนที่ลิ้นไม่พันกันนะ ผมพูดอะไรวะอ๋อฝั่งสีม่วงไม่น่าจะสู้ได้อยู่แล้วเพราะว่าจำนวนน้อยเกินไปนะจังหวะเมื่อกี้แล้วมีการเอาโดรนมาด้วยอ่ะแล้วโดรนมันโดนขวัญไปทีหนึ่งโอเค ก็ไม่ตายนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวออกไปแล้วไงฮะมี unit เฝ้าบ้านเอามีอยู่นะฮะ จังหวะนี้โอ้ไหลเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ อย่างเยอะเลยโอเคฝั่งสีม่วงก็ยังมี unit กันบ้านอยู่เช่นกันนะฮะแต่เข้ายากแล้วฝั่งสีเขียวจังหวะนี้ ต้องวัดใจแล้วครับฝั่งสีเขียวขึ้น spire โอ้โห เล่นอากาศยานฮะเราจะได้เห็น unit Mutalisk แล้วนะครับผมโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ Muta กดมาแล้วนะ5ตัวเลยนะครับโอ้ในขณะที่ฝั่งสีม่วงนี่ยังไม่เห็นเลยนะว่าเขาจะเล่นอากาศแต่มีการลง creep colony น่าจะสร้างเป็น sunken colony นะนั่นไงใช่จริงๆด้วยครับ GG ฮะ เรียบร้อย ผมว่าสร้าง Hydra มาก็ไม่ทันนะ แล้วคือ sunken colony เนี่ยเวลาสร้างเนี่ยมันสร้างแบบเสร็จเร็วด้วยนะ เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยมาแล้ว Subterranean Tentacle เป็นหนวดที่ ชอนชัยใต้ดินแล้วก็ผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะเพื่อทำ damage เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงฮะอ้าวฝั่งสีม่วงเห็นแล้วนะครับโอ้โหต้องขึ้นแลกดขึ้นแลมาก่อนจริงๆ จะยังไงครับเนี่ย แล้วฝั่งสีเขียวเอ๊ะอยู่ไหนอยู่เนี่ย อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะฮะ เอามาแล้วครับแตกไปนะฮะ ไม่มี Hydra ด้วยนะไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ spore colony ก็ไม่มีด้วยนะส่วนฝั่งสีม่วงก็ไม่ยอมแพ้นะครับส่ง zergling เข้าไปตายเพิ่มเติมนะจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่อย่าลืมนะว่าเขาส่งเขาอะไรนะเขามาเติมได้เรื่อยๆนะเอ้าแนวป้องกันถูกทำลายแหกไปแล้วฝั่งสีเขียวไม่เหลืออะไรแล้วครับต้องดึง Muta กลับมากันบ้านนะฮะ อย่างนี้ก็เปิดทางให้ฝั่งสีม่วงสร้างอะไรวะเขาคงไม่สร้าง Hydra หรอกมั้ง รอขึ้น lair ก่อนนะจังหวะนี้ อย่างเดือดเลยฮะตรงนี้โอ้โห ว่าไงครับฝั่งสีม่วงบอก GG นะฮะกองทัพไม่เหลือแล้วครับ โอเคครับเป็นอย่างที่ผม คาดการณ์ไปเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีม่วงเนี่ยจะไม่มีอะไรที่มาต่อต้านอากาศยานได้นะแล้วถ้าส่ง zergling เข้ามา แบบนี้เนี่ยยังไงก็ตายหมดอยู่ดีนะแล้วอย่าลืมว่า Muta เนี่ยมันยิงเป็นมันโจมตีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ multi-target ด้วยนะก็คือเป้าหมาย โจมตีแบบหลายเป้าหมายนะยิงไปทีนึงเนี่ยจะโดนทั้งหมด3ตัวนะ เรียบร้อยครับ zergling ไหลมาเป็นฝูงก็ตายอยู่ดีนะแล้วตัวเองก็หมายถึงฝั่งสีม่วงนะ Hydra ไม่มีด้วยนะ จบเกมครับสรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณยามูจิน CTL ฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ